สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ของบ่าวอโณทัยที่เคารพรักนะครับ ครับวันนี้มาดูสวนเกษตรของวันที่ สิบหก มกรา นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับอากาศกำลังดีครับพี่น้องดูครับ อ่าครับมาแล้วครับพี่น้อง สมาชิกในสวนมากันตรึมอีกแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ วันนี้เขามาทำอะไรกันบ้างเนี่ย เห็นเขาเอาไม้คนๆอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ในถังอ่ะ มาทำอะไรคะคุณหญิงคุณท่าน ปุ๋ยหมัก นี่ครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักครับพี่น้องรถปุ๋ยหมักกำลังงามเลยช่วงนี้ นี่อะไรนะลำดอกเหรอนี่เขาเรียกอะไร
คะน้าคะน้ากวางตุ้ง ลำโดกลำตุ้ง
โอเค อย่างงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องครับนี่ของพี่มนูน พี่มนูนครับถอนแล้วเนาะ กระเทียมก็ถอนแล้ว ก็ได้แล้วครับพี่น้อง อันนี้น้ำไม่พอใช่ไหมเนี่ย
น้ำไม่อยู่แต่รถปุ๋ยหมัก
อ๋อที่ว่าน้ำไม่พอ คนมาเยอะไงช่วงกลางวันวันเนี้ย น้ำเต็มแดดมันลงกันมันบังต้นไม้ครับพี่น้องเนี่ยบังต้นไม้แล้วมันพอช่วงเย็นน้ำจะส่วนมากจะไม่ค่อยพอ อ้าวส่วนคนนั้นก็มาอีกแล้วครับ นะ อืมรถทุกวันพริกงามดูมะเขือก็ จนจะกิ่งหักแล้วพี่น้องเอ้ย สองต้นนะเหมือนปลูกเป็นร้อยไร่เลยสองต้นนั้นนะ ลูกดกจริงๆเลยยอมรับของเขา สวยงามตามท้องเรื่องอย่างว่าแหละครับ อืม ปลูกให้ขึ้นนะไอ ร้านก็ไม่ขึ้นเลยครับเอ้ยนะตายก่อนนะ น้อย สวนเกษตรพอเพียงบ้านอโณทัย อ่ะพี่น้องมาโอ้ยนี่ท่อแตกเนี่ย ท่อแตกท่อแตก อ้าว ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเห็นยัง เห็นยัง อ่ะทุก อย่างนี้แหละดีเนาะมันอืม
ตุ้ม ต้นเหย
เออ เขา
ทำแต่ลุย
เห็นเจ้าของเขาบอกว่าเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> เจ้าของเก็บไว้เก็บไว้ไม่เก็บสักทีเก็บจนจะสุกเลยเนาะ
โอ้ เอองมเหย
งอมาแล้วเอาไปทำรสช่องปะเอ้ยทำของทำของหวานน่ะเนาะ
ត្រូវ
อืมอันนี้ใช่ที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมน่ะ มันเป็นฟักทองเด้ ไม่ใช่ฟักแตงไทยที่ไหนอ่ะ
โอมยัง
โอ้ยยอมรับแต่นี่แหละเนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะ เนาะมะละกออ่ะ นี่ขนาดไม่ค่อยได้รดน้ำนะเนี่ย แต่มันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยโอ้ยอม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  แต่นี่แต่นี่นางดำเตะตามรวงรอมนี่ตะบาดมัน อืมเอาเดี๋ยวเลิงพ้นแต่เนี่ยแต่แค่น้อยเวียบานได้แค่น้อยดำบานได้เนาะ แต่แค่นี้จนหวานแต่แค่นี้เนาะ
เลยเด้อนี่กำลังเลย
ดูพริกเขาอะสวยมากยอมรับ พริกสวยมาก สวยทุกแปลงอะพริกอะ โอ้ สวยจริงๆเลยดู ลูกแบบ ยอมรับเลย นี่ถ้าเก็บนี่ไม่ตามมาสองสามโลนี่เนี่ย นะ อันนี้เขาเขาไอ้ไอ้นี่ได้ด้วยไงเขาเอา ไม่เขานี่ไง ฟางอะมาคลุมคลุมหน้าดินได้ไง คลุมหนามันก็รดสองสามวันรดครั้งหนึ่งก็ได้ เตรียมเช้านี้บรดสักไม้เวียกับนี่ได้
มือเพลนี่
อืมก็นั่นแหละเดี๋ยว
เลย
ดูพี่น้องดูมะเขือเทศดูครับดู ดูครับพี่น้องดูมะเขือเทศเด้อดู โอ้โหดูดูดู ดูมันขึ้นเอาขึ้นเอาอ่ะพี่น้องดู มะเขือเทศ นะ สวยมากนะ สวนเกษตรพอเพียงบ้านอโณทัยพี่น้องนะมาดูมามาดูมาชม อยู่ที่ตั้งณบ้านอโณทัยนะตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ มันมันไอ้นี่ตรงน้ำอย่างเดียวเนาะ มันเป็นน้ำบาดาลแล้วมันไม่ใช่น้ำธรรมชาติเนาะแต่มัน จะกรอยๆหนึ่งน้ำ คิดดูน้องกิตมือใหม่เอง ว่าอย่างนั้นนะ แต่เขาไปดูแล้วเมื่อกี้เขาไปดู ฝั่งโน้นเท่าไหร่นะยี่แปดอ่ะสิบ
โอ้ยแปดสามสิบ
ยี่แปดหรือยี่แปดหรือสิบแปดฝั่งนี้สิบสี่ใช่ไหม
แปด
อันนี้อันนี้กี่ไร่ฝั่งนี้
นี่สิบ สอง
สิบสิบสองบ่
สอง
มันน่าจะแลกอยู่ถ้าเขาให้แลกอะไร บัด <laughs> อิจฉาโอ้ยอย่างนี้ก็มีอีก <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยดูทำสูตรโบราณก็บอกว่าปลูกแบบโบราณนะของได้ได้ดีอ่ะพี่น้องจริงๆอย่างว่าเลย ดูอ่ะ มีการหาบนะ เออดู ดูพี่น้องดูลูกดกมาก
โอ้ ลุงอายุเจ็ดสิบแล้ว
เออเจ็ดสิบแล้วท่า
เออเจ็ดสิบแล้ว แต่ก็ยังเตะปี๊บดังปัง เออไม่เชื่อเอามาจะเตะดู
คุยอีกแล้วเตะปี๊บดังคุยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย